ไฮยาโคคัมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม The Baby in Yellow อีกแล้วนะครับ ซึ่งก็อยู่กับช่อง NGR TV นะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อ Nice เราก็จะมาต่อคืน 3 โดยเราจะทำ part นี้เป็น part End เลยนะครับ ก็คือคืน 3 แล้วก็ต่อ Escape เลยนะครับ โดยการที่เราจะปลดล็อก Escape ได้เนี่ย เราต้องเล่นให้ผ่านคืน 3 นะครับ พอปลดล็อก Escape เนี่ย มันก็จะมีอีกฉากจบหนึ่งที่เราสามารถออกไปจากที่นี่ได้นะครับ โอเคก็ มันมีเพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมนะ เกมนี้น่ะ ซึ่งก็น่าจะอัปเดตอีกทีก็ปี 2022 แล้วนะท่านผู้ชมนะ วันที่ 13ปี2022ถ้าจำไม่ผิด ก็มาเริ่มกันเลยนะท่านผู้ชมนะ โอเค กลับมายังบ้านแสนสุข แล้วคุยได้ทำอะไรเนี่ย นั่งดูทีวีเลยเหรอ อย่างนี้ก็สะดวกอะดิ เอาเด็กร้อง ยังไงเนี่ยทีนี้ ให้ขึ้นไปแล้วก็กล่อมเด็กงั้นหรือ งานง่ายๆ โอเค มานี่เลยหนูไม้ปลอมแล้วดีไงหายร้องเลย แล้วอะไรเนี่ยปิดไฟโอเค ได้เวลาให้เด็กมันนอน อย่าหัดนอนดึกนะเด็กน้อย แล้วเนี่ยอะไรเด้อ Feed me feed me อะไร ไม่มีใคร feed me อะไรเนี่ย โอ้ อะไร กลัวจังเลยเหมือนตกใจเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับแสงแป๊บนึงนะอยู่นะ ปรับแสงแป๊บนึงโอเคแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย Feed the baby you monster มันนั่นแหละ monster ไม่ใช่ตรูเว้ย แล้วนี่อะไรเนี่ย เราต้องเข้าไปหยิบนมให้เด็กใช่ไหมแล้วมันจะอะไรกันนักกันหนาเนี่ย Feed me อ่ะ feed me อ่ะ จะ feed ทำไมอ่ะ ไม่ให้ feed โอเค ต้องเข้าไปเอาขวดนมใช่ไหมเข้าไปเอาก็ได้วะนะเปิดตู้เย็น นี่เปอร์เฮ้ย เดี๋ยวอะไรอยู่ข้างบนเก็บแป๊บ เก็บแมวแป๊บ สี่ตัวละโอ้โห ทางอยู่โคตรยาว ยาวเหลือเกิน นี่สินะที่เขาเรียกนมยานอะต้องเดินไปเก็บใช่ไหมท่านผู้ชมโอเค ไปก็ไป อาชาแฮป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 หยิบนม จากนั้นก็เดินออกไปแล้วก็เอานมให้เด็กอย่างสันติสุข โอ้ตกใจจังเลยจะตกใจจังเลยอะตกใจจังเลยจริงๆไม่เห็นตกใจอะไรเลยเอออะไรครับเนี่ยอยู่ก็ว่ามาเนี่ยอะไรครับเนี่ยเปิดประตู แล้วอะไรครับนี่มีเด็กคอยอยู่เอาไปกิน เมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นมันทำหน้าไหมโอ้กินเสร็จก็ขี้เฟี้ยว ไอ้หนุ่มเออเอาไปนั่งนี่ก่อนนะไอ้หนุ่ม นั่งรอแป๊บหนึ่งจากนั้นก็หยิบผ้าอ้อม แล้วก็หันไปเชี่ยอะไรวะเนี่ยเครื่องรางเครื่องรางจำได้เคยมีเครื่องรางเครื่องรางต้องหยิบเครื่องรางเครื่องรางเครื่องราง quest ต้องหยิบเครื่องรางเครื่องรางอยู่ห้องไหนห้องนี้ใช่ไหมอ่ะเปิดดิอันนี้ไงเครื่องรางหยิบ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 โอเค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 ไอเด็กไอเด็กไอเด็กต้องโดนนี่ให้เยียบเรือโคขำปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจนะนี่ไงเป็นไงโดนเข้าไปสงบนิ่งเลย ลุกขึ้นมา หยิบขึ้นมา เออ นี่แหละดี ไปไหนต่อดี คราวนี้ไปไหน เอาเด็กกูนอน แล้วช่วยลบลายตรงนี้ด้วยนะ โอ้โห บ้านยิ่งสกปรกอยู่ เออ เชี่ยอะไรอีกวะเนี่ย นี่เราต้องเดินไปจริงๆใช่ไหมท่านผู้ชม ถ้ามีเสียงรบ ตกใจ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะท่านผู้ชมนะ นี่เราต้องเดิน แล้วไฟก็หยุดกระพริบสิ เดี๋ยวมาเรียกช่างมาเลยเนี่ย โอเค เดินเข้ามา อู้ Good night Good night อะไร ไม่มีใคร Good night โอ้โหเลย แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับฉากจบแรกก็คือฉากจบที่เราจะโดนสูบวิญญาณ และนี่ไงครับท่านผู้ชม Unlock Escape เป็นฉากจบที่2ครับที่เราจะสามารถหนีออกไปที่นี่ได้ ทำไมมันเวียนกลับมา Night One อะ ไม่รู้ไปไม่ได้ยังไงนะทุกคนนะ ต้องลองไปดู ขอทำใจไปนะท่านผู้ชมตกใจเหลือเกิน เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่ โอเค เอาทำไมเล่นไม่ได้อะ หรือว่าเราต้องไปคืนแรกจริงๆ ถ้าเราต้องไปคืนแรกจริงๆ นั้นไปก็ได้ท่านผู้ชม โก นี่ไงกระต่ายสีขาว เปิดประตูดิ นี่ไงออกมาได้แล้ว แล้วไงต่อ คราวนี้แหละจะได้หนีจากไอเด็กเปรตนี่สักที นี่ไงประตูทางออก ขึ้นลิฟต์สิครับรออะไร ระหว่างนี้ก็รอลิฟต์ เมื่อไหร่ลิฟต์จะมาสักที โอ้โห มีการทิ้งริ้วรอยไว้ในลิฟต์ด้วย เฟี้ยวจริงๆ โอเค ลงที่ลงลิฟต์กด โอเค จากนั้นไงต่อ โอเคก็ไปแล้วนะ ต่อไปก็จะเป็น Escape ที่1 โกเลย เพื่อไม่เป็นการรอช้า และเราก็อยู่ในลิฟต์กันนะท่านผู้ชมนะ ยังไงล่ะทีนี้ ก็ถ้าคลิปยาวก็ต้องขออภัยด้วยนะท่านผู้ชมนะ เฮ้ย ลิฟต์เป็นอะไรเนี่ย ลิฟต์เป็นอะไร ลิฟต์ค้างเหรอ ลิฟต์ช็อต ลิฟต์พัง ลิฟต์พังหรืออะไร โอ้โห ลิฟต์ โรงแรมนี้มีเหรอ โอเค ลิฟต์เปิดละ โอ้โห ทางยาวแบบนี้ดูไม่น่าไว้ใจสักเท่าไหร่เลย ลองเดินลงไปดูหน่อยดีกว่า ยังไงครับทีนี้ ยังไงประตูกระต่าย เอาอยู่ๆก็ล็อกอะ ไอ้หนูเอากู ฮ่า อะไรเนี่ย พิกแมน ยังไงวะ เอากุญแจมาไอ้หนู ไอ้หนูที่มันกวนตีนเหรอท่านผู้ชม ผมเดาว่าเราต้องหาอะไรเนี่ย แล้วนี่อะไรเนี่ย โน้ตเพลงเหรอท่านผู้ชม ลองเอาไปใส่ที่เปียโนได้ไหม นี่ไงได้ด้วย ต้องหาโน้ตเพลงให้ครบ3อัน Play the piano หาโน้ตแล้วเล่นเปียโน อันนี้ไม่น่าใช่ ต้องหาโน้ตที่เป็นแนวตั้งท่านผู้ชม ผมก็กำลังหาอยู่เนี่ย นี่นี่ไงโน้ตที่เป็นแนวตั้งอีกอันหนึ่ง คราวนี้ก็เอาไปต่อ ไอ้หนู กุญแจ เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะ กุญแจอยู่ในห้องนี้หรือเปล่า แล้วเดี๋ยวเมื่อกี้ไอ้นี่อะไรเนี่ย อะไร2009อ่านไม่ออก อ่านไม่ออก ได้เวลาหาโน้ตเพลงต่อ นี่ไงโน้ตเพลงอันสุดท้าย ได้เวลาบรรเลงเพลง บรรเลงเพลง The King Lobby เพลงของราชาเหรอ แกไม่ใช่ราชา แกคือจอมมาร โอเค เรามาเล่นเปียโนกัน อ่ะ เพลงมา อ้าวตกใจเอาลอยเฉยอะยังไงล่ะทีนี้ เอากุญแจเดี๋ยวนะปุ่มอะไรเนี่ย ลองกดดูดิ ต้องมุดไปใช่ไหมอ่ะมุดก็มุด อยู่ทางก็มืด เดี๋ยวยังไง อันนี้ไงทางเดิน ต้องยองเดินนะท่านผู้ชมนะ ไอเพลงเปียโนเมื่อกี้มันคุ้นๆใช่ไหมท่านผู้ชมนะ ฟังแล้วจะกลายเป็นผู้ใช้สแตน โอเคแล้วอะไรเนี่ย โอ้โห พื้นสะเทือนแล้วเนี่ย เดี๋ยวขออ่านชื่อแผ่นเสียงหน่อยสิ The King Lullaby Ruby หรือ Lullaby ผมอ่านไม่ออกนะท่านผู้ชมนะ เพลงของราชา ตกใจ ว่าต้องมีจัมป์สแกร์แต่ยังไงก็ตกใจอยู่ดี นี่ไงทางออก นี่ไงเครื่องเล่นแผ่นท่านผู้ชมอ่ะจะโยนทำไมเดี๋ยวขึ้นมา ใส่แล้วไงต่อ ก็ว่าอยู่ลืมอะไรลืมกดเล่นนี่เองกด มารอฟังเพลง นี่ไงไอเด็กผีมาแล้ว เอากุญแจมาซะดีๆไอเด็กผี นี่ไงได้กุญแจแล้วร้องไปเถอะกูไม่อยู่แล้วเว้ย แต่เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนไปขอสักทีเถอะแค้นมานานแล้วแค้นส่วนตัวมานานแล้ว ขอสักทีดิขอสักที ดูมันทำหน้าดิสักทีดิสักทีดิสักทีสักทีสักที นี่ใส่แม่งไม่อยู่แล้วไปแล้ว โอเคจากนั้นไงต่อเอามาไขใช่ไหมไขไปเลย โอเครู้สึกทางแม่งโคตรยาวเลยเว้ย ทางยาวแบบนี้ไม่น่ากดลิฟต์ไฟฟ้าใช้งานไม่ได้มึงตามกระต่ายขาวอีกแล้วใช่ไหมน้องกระต่ายขาว เดินไปทางนี้ใช่ไหมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอเคงั้นไงต่อไม่ใช่ทางนี้อ๋อนี่ไงห้องไฟเราต้องเข้าไปดูไฟแน่นอน จะ อยู่ๆประตูก็ปิดเองแล้วเฟี้ยวเหลือเกินอะไรเนี่ย43 puzzle ดิเก้หรือน่าจะง่ายๆแหละไม่น่ายาก นั่นเนี่ยฟิวสีน้ำเงินเหรอนี่ไงลิฟต์ที่ใช้ไม่ได้ขาดฟิวสีน้ำเงินกับฟิวสีชมพูแล้วนี่อะไรเนี่ยอ๋อนี่ไงฟิวสีน้ำเงินต่อไปฟิวสีชมพู แล้วฟิวสีชมพูอยู่ไหนอ่ะเอ้ยนี่ตู้อะไรเนี่ยเปิดดิ เปิดแล้วนี่แหละ17มันต้องต่อกับเลขนั้น แน่นอน4317ใช่เลย โอเคแล้วนี่อะไรเนี่ยนี่อะไร นี่ไงรหัส4 4 4 3 3 3 3 3 3 1 1 1 1 1 1 1 1 1 1นี่ไง1ก็คาบตั้งนานต่อไป7ถูกชะโลก เคเปิดจากนั้นเอาแล้วนี่อะไรเราลงไปได้เหรอเอ้ยลงไปไม่ได้ แล้วตู้ตรงกลางนี่อะไรนี่ไงฟิวส์สีชมพูได้เวลาเอาไปใส่แล้วล่ะ เปิดก็ใส่เนี่ยอยู่ๆฟิวส์สีน้ำเงินก็หายไป วิกเดียมรีวิว เชื่ออะไรมึงเนี่ยเด็ก ไม่เป็นไรเว้ยเด็ก กูมีฟิว เดี๋ยวต้องจับเด็กโยนี้ใช่ไหมใช่เลยมันต้องใช้เนี่ยนั่นไปไปไหนก็ไปเลยไปเนี่ยปิดประตูไล่เลย ต่อไปก็เอาฟิวส์สีน้ำเงินไปใส่ใหม่อีกรอบหนึ่ง ชึบเอาให้ครับ ใส่เข้าไป โอเคต่อไปก็น่าจะออกได้แล้วแหละลิฟต์ก็น่าจะทำงานเชียอะไรเนี่ย อู้เชียอะไรเนี่ย อู้เด็กดีเด็กดีอ่ะเด็กดีเด็กดีเต็มหมดเลยอ่ะ แล้วเด็กมึงเป็นไรเนี่ยฮะ อะ จะว้าไปไหนนักหนาพ่อเป็นนักว้าหรือไง เดินนะเดินเดิน อู้เชี่ย ตกใจเด็กเปรต ไปไหนต่อทีนี้นี่ไงลิฟต์กด ยังไงล่ะอู้ เชี่ยอะไรวะนั่น เชี่ยค้าง เชี่ยกูไม่อยู่แล้วใครอยู่ก็อยู่ไปกูไม่อยู่แล้ว ใช่เลยเนี่ยวงกลมวงกลมวงกลมหยิบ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  ไปอะไรเนี่ยลงยันลงยันลงยันแล้วเปิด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 แล้วสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมหยิบหยิบหยิบเอากุญแจกุญแจเอาแล้วจะโยนทำไม เอาแล้วหยิบหยิบหยิบเอาหยิบไม่ติดหยิบเปิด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 เข้าประตูเข้าประตูเข้าประตู วิ่งไม่สนเชียร์แล้วล่ะวิ่งไม่สนเชียร์อะไรแล้วรีบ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  เชี่ย แล้วก็มาถึง chapter สุดท้ายจนได้นะคุณ The Escape สุดท้ายก็คือ The X Don't Leave Me Alone Stay here Stay Forever เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ โอเคท่านผู้ชมผมได้กลับมาแล้วนะ โอเคทำใจเป็นนะท่านผู้ชมนะ โอเคไปกันเลย กำลังลงลิฟต์กำลังลงลิฟต์ จากนั้นไงต่อ โอ้โห ลูปนรกที่คุ้นเคย ต้องกลับมาเลี้ยงไอเวนนี่อีกแล้วใช่ไหมแล้วนี่ ดูมันฟังเพลงนี่สบายใจเลยเนาะเต้นอะไรอ่ะเต้นสามช่า ไปที่ไหนต่อแล้วทีนี้ คราวนี้อะไรเนี่ย ทำไมห้องน้ำจะฝ่ายนี้เลยวะ ได้ข่าวว่าชอบชักโครกนี่เราอ่ะ เอ้ยแล้วมานี่ดิลงลง อะไรครับเนี่ยบอกให้ลงลงลง ต้องจับให้ลงเป๊ะๆลงลงนั่นแหละ ปิดฝาเด็ก กดแม่ง แล้วเด็กหายไปไหนแล้วทีนี้เอ้ามาอยู่ๆเด็กก็
หายตัวไปเลยหายตัวมองไม่เห็นหรอกกูหายตัว หายตัวหายตัว
พอเลิกเล่นนี่มันเกมผีไม่ใช่เกมตลกแล้วนี่กุญแจใช่ไหม มันต้องเอาไปแขวนข้างบนแน่ข้างบนต้องมีความลับอะไรซ่อนอยู่ นี่ไงเปิด รู้สึกท้อใจกับเกมเปิด เปิดกูสั่งให้เปิด เปิด เปิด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  อุ้ย this is a train รถไฟนี้รถไฟนี้เตะออกให้หมด เปิดประตู ไงต่อครับนี้ จะอยู่ๆก็มีคนปิดประตูแล้วเสียงนาฬิกาโคตรหลอนเลย อุ้ยสวัสดีไอเด็กโง่สวัสดี สวัสดีเด็กโง่สวัสดี นะ ไม่หลงกลมึงหรอกเดินผ่านแม่ง ตกใจจังเลยตกใจจังเลย ไปไหนต่อทางนี้ใช่ไหม ยังไงต่อครับทีนี้ เย้ ดีไม่เข้าหน้ากูเวน ยังไงต่อครับยังไงต่อครับ นี่โอ้ ลอยผ่านหน้าไปเลยเอาแล้วนี่ประตู โอเค ไงต่อละทีนี้เดินตรงยาวไป แล้วโอ้โห เกมดี โคตรน่ากลัว ว่าไปนะท่านผู้ชมนะ โอ้อู เดี๋ยวนะเฮ้ยจะบ้าเหรอ โอเคเหมือนรู้เคล็ดลับถ้ามีเสียงรบกวนต้องขอโทษด้วยอ่ะ อยู่หันกล้องขึ้นไม่ได้ท่านผู้ชม อยู่หันกล้องขึ้นไม่ได้ เอ้า เดี๋ยว ยังทำไมถึงหันกล้องขึ้นไม่ได้ หรือเป็นเพราะเราจ้องทีวีท่านผู้ชม เอ้ยอาจจะเดี๋ยวผมขอแก้บั๊กแป๊บนึงนะท่านผู้ชมนะ โอเคท่านผู้ชมกลับมาแล้วในที่สุดก็หันกล้องได้ คราวนี้ลงไปไหนต่อโอเค เรามองทีวีได้แต่เป้าสีขาวห้ามให้มันจ้องทีวี เราต้องคอยหักหลบนะท่านผู้ชมนะ เพราะถ้าเราเพราะเป้าสีขาวเราไปโดนทีวีเนี่ยเราจะต้องกลับไปเล่นใหม่ นี่หันมั่วๆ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 เฮ้ยเกือบ จะว่าไป ตกใจเสียง เฮ้ยเดี๋ยวนะ ล็อกเหรอ ยังไงครับทีนี้ทีวีก็หันมองตามเฮ้ยเชี่ย อุตกใจคิดว่าใช้คาถายังกับพลังเฟียวมากวะ ยังไงอีกล่ะทีนี้ เฮ้ยเชี่ย ใช้วิธีจับสแกร์ได้มาก ยังไงต่อครับทีนี้ เดี๋ยวท่านผู้ชมรู้ไหมถ้าเราอุ้มเด็กจะเกิดอะไรขึ้น นั่นไงว่าแล้วห้ามอุ้มเด็กนะท่านผู้ชมนะโดยเฉพาะเด็กหัวทีวีเนี่ย แล้วเมื่อไหร่จะออกจากลูปเนี่ย โอ้โห
これがレクイエムだ。
วาร์ปหนีอีกแล้วนั่นไงว่าแล้วต้องวาร์ปมุกเดิมๆไงต่อครับทีนี้ หวังว่าคงไม่วนอยู่ในลูปเรควีเอ็มนะ ขี้เกียจ ยังไงต่อครับทีนี้ต้องเดินลงไปใช่ไหมท่านผู้ชม เดินก็เดิน เดินก็เดินก็ได้ โอ้โหทางยาวแบบนี้มันดูไม่น่าไว้ใจ ดูไม่น่าไว้ใจเลย ถ้าเราเดินตามทางมันจะมีอะไรหรือเปล่าวะท่านผู้ชม อยู่ๆประตูก็มีเสียงก้องแก้งก้องแก้ง มันอะไรวะเนี่ยมันอะไรวะเนี่ย โอ้โห มีการทิ้งคราบแมงมุมไว้ด้วย ไม่กลัวหรอกแล้วเสียงกระซิบอะไรเนี่ยกระซิบอะไร นินทาท่านผู้นำประเทศไทยเหรอ เสียงมันก็ดังเหลือเกิน ตัวหาเหี่ยวอะไรวะเนี่ย รู้สึกท้อใจ ขอพักก่อนนะท่านผู้ชมนะรู้สึกถอดใจสนิกอะไรนี่ โอ้โห เลยทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ เดินเข้าไปแบบช้าๆ โอ้โห ไอเซนมันใจพอมันต้องเอาแล้วว่ะจังหวะนี้มันต้องเอาแล้วว่ะ โอเค เราพร้อมใจพร้อม แล้วจำไม่ได้อีกเลยเราทำได้ โอเคพอแล้ว มันก็ไม่ได้มีอะไรนี่ ก็แค่หันมาจับสแกนหนึ่งที เคไงต่อ ต้องอุ้มเด็กไปนอนใช่ไหมนั่นไงเปลแต่เดี๋ยวผมคงต้อง ผมคงแบบต้องแบบ นี่ไงกระต่ายสีขาว โยนลงไปเลย นี่ไงทางแห่งสวงสวรรค์ทางเราจะรอดไปจากที่นี่ ได้เวลาออกไปข้างนอกลาอาฮี ทางออกนี่ไงทางออก อุ้ย นี่มันหมอกาดำนี่หว่า หมอหน้าหน่วยหนึ่งแห่งการปราบพาดูรุฉันไม่ยอมโดนแกปราบง่ายหรอก แต่จะว่าไปมึงมาทำอะไรในเกมนี้มันไม่ใช่เกมเสมืองนี่ลูกกระต่ายอะไรอีกเนี่ย มุดมุดมุดตาลามุดตุดตุด นี่ไงต้องชมทางออกผ่านสักที ไม่เอาอะไรแล้วจะผ่านจะ พักจะนอนได้เวลา ไปทางออกแต่จะว่าไปทางเปลี่ยวแบบนี้มันดูไม่น่าไว้ใจท่านผู้ชม มา โอ้โทรศัพท์เป็นไรเนี่ย โอเค ได้เวลาเพียบพร้อม ถ้าพร้อมแล้วก็ go เอ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย แล้วเดินผิดทางผมนึกว่ามันยังไม่เลี้ยวให้ผมไงผมก็เลยเลี้ยวแล้วก็ไปไอ้นั่นแหละ กูไหนกูไหนอะไรวะ โอเคต่อดีเฮ้ยต่อ อันนี้ไงเกมเขามี save ให้ เกมเขาดี ดีแบบดีเกรีย มี save ด้วยเด้อเฟี้ยว ไป ได้เวลาต่อกันยาวๆละ มาดิ แน่จริงก็มา นี่ไง มา มาดิ วิ่งสู้ฟันอะมาดิ เดี๋ยวไอเซนมันเอาให้ ไอเซนมันเอาให้ มาดิ โอ้โหชักตกใจสัตว์ แล้วไอ้นี่ไงทางเข้าได้เวลาเข้า บอกแล้วไอเซนมันเอาให้ระยะแค่นี้ใครมันจะไปกลัว แล้วเนี่ยไหน don't leave don't leave อะไรไม่มีทางออกงั้นหรือ ไม่เชื่อหมออีกากูมาหมกมุ่นอยู่อะไรกับไอเด็กนี่ ไปป่าประตูไป แล้วไอเด็กนี่มันมาทำอะไร ไม่ต้องมาด้อมๆมองๆเลยฉันจะออกจากที่นี่แล้วเฟ้ย นี่ไงของเล่นเอาไปเล่นไป ไม่ซัดอัดหน้าก็บุญขนาดไหนละ เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะ โอเค ทำใจไปนะท่านผู้ชมนะ ต่อไปมันจะเป็นฉากที่เราต้องวิ่งยาวมากๆเลย โอเค ในเมื่อ รู้สึกรำคาญกับไอ้ลายพวกนี้มากเลย รู้สึกขัดหูขัดตาไม่รู้ ต้องเอาเป็ดโปรมาขัด แล้วตัวอะไรมันยืนอยู่หน้านี้วะเนี่ย ช่างเหอะ จะว่าไปมันทางออกมันอยู่ไหนวะ ทางนั้นก็เปิดประตูไม่ได้ เอานี่ไงทางออก โอ้โห ทางแบบนี้ดูไม่น่าไว้ใจเลยท่านผู้ชมบอกตรง แบบได้เวลาไล่คาถาความกล้า มาดิ ไอเซนมันเอาให้ เดี๋ยว คอยดูพลังของ NGR พวกนี้ดู ถ้าพร้อมแล้ว ไอเชี่ยเอ้ย เดี๋ยวไอเซนมันเอาให้ ดู คอยดูความกล้าของ NGR ผู้นี้ไว้ดีนะท่านผู้ชมนะ คอยดูไว้ดี จับตาจับตูดดูไว้ดี ในที่สุดก็มาถึงจุดนี้สักที จุดที่กูจะได้แสดงความกล้า พร้อมแล้ว ไปสิครับ รออะไรล่ะ มาดิ เหมือนกลัวมาดิ มาดิ ไอเซนมันเอาให้ บอกแล้วไอเซนมันเอาให้ คิดจะไล่ตาม NGR ผู้นี้อย่างนั้นเหรอ ยังเร็วไปอีก 20,000 ปีเว้ย ปิดประตูเปิด มาดิ มาดิ โอ้ แล้วมีหน้าเด็กยักษ์ ทาง นี่ไงลูกศร โอเค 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 รถไฟ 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 แล้วทำไมเกมมันเป็นอะไรเนี่ย นี่ไงทางออก ทางออก ทางออก โอเค ผ่านสักที yes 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 ผ่าน อันเนี้ย Run little rabbit you not the only one there will always be more วิ่งไปเลยเจ้ากระต่าย แกไม่ใช่รายสุดท้าย นี่ไง Thanks for playing ขอบคุณครับ More coming soon in 2022 New Arena Puzzle Conflict ถ้าอ่านผิดก็ต้องขอโทษนะหน่อยนะ a l u f โอเคก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเกม The Baby in Yellow นะครับ ซึ่งก็มาถึง part end จนได้ ก็ขอขอบคุณคนดูที่แบบปิดดิ ปิด โอเคก็มาก็ขอขอบคุณคนดูที่ดูผมจนมาถึงจุดนี้ได้นะอยู่นะ โอเคก็ใครที่อยากให้ผม cast เกมอะไรก็พิมพ์บอกมาได้เลยนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ